สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมแอดมินเซิร์ฟเวอร์ After เถื่อนกันอีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่หายกันไปนานกับคลิปเซิร์ฟเวอร์ After เถื่อนเลยนะครับก็ After เถื่อนก็ได้อัปเดตอะไรมามากมายเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวกล่องกาชาใหม่กับกล่องบอสบิ๊กมัมนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวบอสบิ๊กมัมให้นะครับแต่คลิปนี้มารีวิวของ drop มันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างจะได้แบบทุกคนจะได้แบบลุ้นไปพร้อมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไปทำคลิปแจกบอสบิ๊กมัมหรือว่าทำคลิปรีวิวบอสบิ๊กมัมให้นั่นเองนะครับก็แล้วก็ผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากดู สำหรับใครที่ตามในกลุ่มหรือว่าใน Discord หรือแฟนเพจนะครับก็จะมีกิจกรรมจัดแข่ง war clan นะครับเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ After เถื่อนก็คือจัดแข่ง 8 ทีมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็คือ clan ATTH ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ After เถื่อนแล้วในขณะนี้นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับใครที่อยากดูบรรยากาศการแข่งก็ไปดูได้ที่แฟนเพจเลยนะครับตอนแรกผมกะว่าจะเอาคลิปลงมาในช่องแล้วนะครับแต่ว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนแต่ว่าคลิปผมมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ทำคลิปออกมาไม่ค่อยดีหรือว่าอัดคลิปออกมาไม่ค่อยดีผมเลยไม่อยากจะลงนะผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเราเอาคลิปที่แบบผมคิดว่ามันดีพอแล้วค่อยมาลงช่องดีกว่านะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับรอบนี้ก็แค่แบบว่าแบบชิมลางมองกันไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีจัดแข่งอาจจะมีแบบว่าย้อนหลังหรือว่าบรรยากาศสนุกๆของกิจกรรมมาให้ดูกันนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีจัดแข่งอีกผมจะทำคลิปย้อนหลังให้แล้วกันนะแบบเป็น replay เป็นไฮไลท์ต่างๆเวลาเล่นนะก็คลิปการแข่งรอบนี้อาจจะไม่มีคลิปให้นะก็ใครอยากดูบรรยากาศก็ไปดูในเพจได้นะก็เพราะว่าการอัดคลิปอะไรต่างๆของผมมันแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นละกันเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกล่องอีกแล้วนะครับเราจะมาสุ่มกล่องกันจากที่ทุกคนเห็นจากชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องกัน2กล่องนะครับเป็นกล่องกาชา V3 หรือกล่องกาชาใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ Big Mom Box นะครับก็คือกล่อง Big Mom นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นกล่องสุ่มกาชา V3 นะจะมี2กล่องนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะครับโอเคนะครับก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นทางด้านของกล่องกาชา V3 ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อย Big Mom หรือเราจะรีวิวกล่อง Big Mom ก่อนแล้วค่อยกล่องกาชาดีวะแล้วแต่ทุกคนเลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าแล้วแต่ผมดีกว่าไม่ใช่แล้วแต่ทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวกล่องเป็นกล่องกาชาก่อนละกันกล่องกาชารอบนี้นะครับก็ได้ของค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับก็บอกได้เลยว่ากล่องกาชารอบนี้ราคาก็อยู่ที่ราคาประมาณ2 บาทต่อ1กล่องนะเพราะว่าได้ของก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะก็ได้ของคุ้มเลยอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะใส่ของเพิ่มไปในกล่องกาชาใหม่ก็คือของ craft ใหม่ที่มาวันที่15นี้นี่เองนะครับก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องกาชานี้ก่อนละกันนะครับกล่องกาชา V3 มาดูกันว่ากล่องละ2 บาทก็ ขึ้นราคาแล้วนะครับจากตอนแรกกล่องละบาทนะอันนี้รอบนี้ก็คือกล่องกาชาที่คุ้มกว่าเดิมก็คือกล่องละ2 บาทนั่นเองเรามาดูกันว่ากล่องละ2 บาทเนี่ยจะ drop ของอะไรกันบ้างดีกว่านะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่ามาลุยเราเปิดแบบนี้ก่อนของแรกเลยปุ๊บมาได้หัวไป7ละ ปุ๊บได้ตัวได้โล่ ได้หินฟ้ามาลองเปิดรัวๆเลยแล้วกันมา เราเปิดกันไปประมาณเกือบ100กล่องนะนี่ ผ่านไป60กว่ากล่องแล้วจะ70กว่ากล่องแล้ว มันก็น่าจะได้ของดีอยู่แล้วกล่องรอบนี้บอกเลยว่าเกลือยากหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างที่จะราคาแพงอยู่นะก็ราคา2บาทเลยนะก็ไม่ใช่1บาทแล้วตอนนี้ แต่ถ้าเต็มมันจะขึ้นบอกเองนะว่ากระเป๋าเต็มนะตอนนี้น่าจะไม่เต็ม อ่ะ ก็ของที่ได้มาก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนะครับโอ้โหได้เวล7เยอะมากนะไว้7ไว้เล่นนะก็ประมาณ100กล่องผมได้เวล7มาเยอะมากอะแล้วก็ได้ตัว 7.6 มา2ตัวแล้วก็ได้หัว 7.6 มา1หัวแล้วก็เหรียญ11เหรียญหินฟ้า3อันหินทอง2อันแล้วก็นี่เหล็กใหญ่5อันแล้วก็อันนี้ของคราฟใหม่นะครับที่จะมาในวันที่15นี้นี่เองนะครับเป็นเค้กนั่นเองแล้วก็มีอะไร บัตรชื่อสี RGB ดรอป1ใบนะแล้วก็มี อะไรอีกวะ โล่30อันนะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะบอกไว้เลยตรงนี้นะครับได้กล่องนะผมก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะบางคนอาจจะได้ของดีกว่าผมหรือว่าผมอาจจะได้ของเกลือนั่นเองนะครับก็2บาทก็100กล่องก็200นะก็ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะแบบกล่องนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรดีอย่างนี้ก็คือมันได้ตัวละครนี้เลยตัวละครคาตาคุริเลยนะครับทุกคนเอาผมนี่ตัวละครนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยตัวละครนี้นะครับ โอกาสออกตัวละครนี้ได้กล่องเนี้ยได้กล่องกาชานะครับก็คือโอกาสออก 1% นะครับทุกคนแต่โอกาสออกในกล่องเนี้ย 2% นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล่องเนี้ยจะได้ตัวละครคาตาคุริหรือเปล่านะครับก็ของผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะของสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ กล่อง2บาทนะก็ได้7 7มาเล่นเยอะมากแล้วก็ได้หัว 7.6 แล้วก็ได้เซต 7.6 มาเซตหนึ่งแล้วก็ตัวแยกนะแล้วก็ได้พวกของจิตปาถะอะไรต่างๆรอบนี้ไม่แทบจะไม่มีของเกลือเลยนะแทบจะแบบไม่ค่อยมีพวก QBZ อะไรเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากจะใส่มาเพราะว่ามันเป็นกล่องราคาที่ค่อนข้างที่จะ แพงกว่าเก่าเท่าตัวเลยก็คือเท่าตัวเลยนะครับก็ ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล่องต่อไปแต่ก่อนที่ไปดูกล่องต่อไปเดี๋ยวผมขอไป safe zone ดีกว่าจะได้เก็บของได้ด้วยนะครับโอเคเราก็มา safe zone ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันเลยละกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับก็เราไปดูกันที่กล่องต่ออุ้ยเอาเปิดไปแล้ว1กล่องไม่เป็นไรนะครับก็กล่องนี้ก็คือกล่องที่ drop จากบิ๊กมัมนั่นเองนะครับก็คือบอสบิ๊กมัมจะเกิดทุกๆ2ชั่วโมงนั่นเองนะครับทุกคนก็กล่องนี้จะ drop จากบอสบิ๊กมัมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของจะได้อะไรกันบ้างนะครับ800กล่องนะไปไปปึ๊บปึ๊บไป โอ้ได้มือมา8แล้วครับทุกคน กล่องนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะที่ drop จากบิ๊กมัมนะเพราะว่าบิ๊กมัมมันเกิดนานอุ้ยได้ 7.6 แล้ว ยังไม่ทันไรได้ 7.6 แล้วครับมาเดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรกันบ้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวรอมันเต็มเองนะนี่เต็มแล้ว แต่เราได้อะไรกันบ้าง หลักๆเลยได้ของที่ rare ๆมาก็เห็นได้ชัดเลยนะเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะครับก็จะได้พวกเวล7มาเยอะมากแล้วก็ 7.1 แล้วก็หัว 7.6 ปืนเลเวล8นะครับแล้วก็มีอะไรอีกเฮ้ย เรา drop คาตาคุริป่ะครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับเราได้หินทองด้วยนะครับแล้วก็หินฟ้า1แล้วก็ของที่ rare ที่สุดในกล่องก็คือคาตาคุรินั่นเองนะครับทุกคนเราได้ตัวละครมาแล้ว1ตัวเดี๋ยวผมขอเก็บของแบบที่ผมคิดว่าไม่ rare ก่อนนะแล้วก็เรามารวมของ rare กันว่ามันได้อะไรกันบ้างนะครับโอเคเก็บก่อนแล้วกันในพวกเนี้ย ของไม่จำเป็นนะครับเก็บให้หมด ไอ้พวกนี้ก็เอาไว้เล่นได้นะ PVP ก็ไว้ยิงเล่นกันได้ขำๆสนุกสนุกนะ ไปเก็บของก่อนแล้วกัน มาแล้วคาตาคุริเราได้มาเป็นกล่องสุดท้ายเลยนะในกล่องที่49นะเราได้ตัวคาตาคุริแล้วผมคิดว่าในอนาคตตัวละครคาตาคุรินี่จะความสามารถแบบ buff ขึ้นมาโหดโหดเลยแหละนะครับทุกคนก็คือจะโหดกว่าตัว300แน่นอนในอนาคตนะผมคิดว่าเพราะว่าตอนนี้มันหาค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เดี๋ยวเรา buff ให้มันโหดๆเลยแล้วกันตัวคาตาคุรินะก็ไป51กล่องนะอุ้ยของพวกนี้ลืมเก็บช่างมันนะเดี๋ยวเราไปเปิดกันอีก51กล่องว่าจะได้อะไรกันบ้างนะปึ๊บไปเลยเลยจะได้คาตาคุริอีกตัวไหมอันนี้เปิดไปแค่50กล่องเองนะแต่มันก็ drop ยากเลยจากบิ๊กมัมนะ โอ้เวล7เยอะมาก ขออะไรแร่ๆตอนนี้ก็ของ rare ที่ drop มาก็ค่อนข้างจะดีนะ 7.6 ก็เซตละถ้าครบเซตก็30-40เลยนะแล้วก็อุ้ยเนี่ยได้แล้วอู้ ได้ของดีอีกแล้วครับมา โอ้ก็บอกเลยว่ากล่องนี้ของค่อนข้างที่จะดีแต่กล่องนี้ไม่ใช่กล่องเติมนะครับเป็นกล่องเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องฟาร์มนะครับทุกคนอุ้ยเมื่อกี้ผมเก็บหัว 7.6 ไปใช่ไหมนี่เก็บประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่อยากเก็บเยอะเดี๋ยวมันนานนะครับก็ นี่ของที่ได้มาก็โอ้โห ดูดิของ rare ๆนะครับได้ตัวเวล8มา2ตัวปืนอีกนะครับแล้วก็ เซต 7.6 หัวตัวแล้วนะครับตอนนี้ขาดแค่หัวเวล8เราก็จะครบเซตแล้วเหลือ6กล่องเปิดไปเลย เฮ้ยได้เอ้า6กล่องก็ได้ 7.6 ว่ะ หินทองด้วยโอ้ บอกเลยว่ากล่องเนี้ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับมันเป็นกล่องที่เอ้าเก็บตัวเวล8มันเป็นกล่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องแบบเป็นกล่องที่ drop จากบิ๊กมัมทุกๆ2ชั่วโมงมันก็เลยได้ของคุ้มหน่อยนะครับก็นี่นะครับก็ใครอดตาอดใจรอฟาร์มบอสบิ๊กมัมก็จะได้ผลตอบรับที่ดีอะไรประมาณนี้แหละนะครับทุกคน โอเค ดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้าง โอ้นี่ดูของที่ได้ดีแบบโคตรคุ้มนะครับนี่เซตด้วย8ครบเซตก็ขายกันเซตละประมาณ80แล้วนะครับตัวละครนี้น่าจะราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยเพราะว่าตัวละครสั่งทำอ่ะพวกตัวละคร300ตัวละครสั่งทำก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ150-200แล้วนะก็คาตาคุริถ้าดีกว่า300ก็น่าจะขึ้นราคาประมาณโอ้โหตัวละ300 350ได้นะตัวเนี้ยเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าต้องมีราคาเพราะมันหายากแล้วผมจะปรับให้มันดีกว่าตัวละคร300แน่นอนแล้วก็ 7.6 ไว้เล่นอีกครบเซตนี่ก็เซตละประมาณ35-40เลยนะครับก็ บอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับการเปิดกล่องรอบนี้ของเรารอบนี้ของเราไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเกลือนะก็ได้ของดีมาอยู่นะของรอบเนี้ย โอเคก็แต่กล่องกาชาผมไม่รู้ว่าสำหรับทุกคนมองว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันเป็นกล่องที่สำหรับเปิดเล่นๆนะครับแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรกล่องละ2 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะครับทุกคนก็แต่มันก็ไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะก็คือถ้าคุณเติมโปรโมชั่นนะมันก็จะแถมไปกับโปรโมชั่นด้วยนะครับก็แบบเดี๋ยวผมเขียนรูปบอกอีกทีนึงแล้วไปติดตามในกลุ่มหรือในเพจเอาละกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวละครคาตาคุริผมไปแจกดีกว่าไหมเพราะว่าผมเปิดได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปแจกเลยละกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เป็นตอนประมาณช่วงตี 3แล้วมาดูสายแบบสายนอนดึกกันดีกว่าว่ามีคนออนเท่าไหร่นะตอนนี้ ไป ก็10โซนมี9คนแล้วก็10โซนเทรดอีก11คนแล้วก็โซน21นะแล้วก็มีฟาร์มบอสมีคนไหม มีอยู่คนหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเป็นใครกันแล้วเดี๋ยวเราจะแจกตัวละครคาตาคุริให้เลยนะเพราะว่าแบบวันนี้อยากแจกอะเป็นไรไม่รู้ว่าหายไปนานไม่ได้ค่อยทำคลิปแจกนะมาหายไปนานเลยก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแจกกันบ้างดีกว่าแจกไปสักตัวนึงไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับสำหรับสายที่มาฟาร์มแล้วก็นอนดึกคนนี้ก็เป็นผู้โชคดีไปเลยนะครับ ไปดูกันว่าเขาเป็นใครนะครับปุ๊บไป เฮ้ย เปิดก่อนกัน เมฆพระเจ้าจุติเซิร์ฟ เฮ้ยเขาเปิดไหม ฮัลโหล
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ว่าจะวิ่งไปฟาร์มบอสบิ๊กมัมครับ
เอาที เฮ้ยเราเคยเจอกันไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ครับผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันอะ
ไม่ได้กี่วันแล้ว
ผมโหลดมานานแล้วเพิ่งเล่นเข้ามาเล่นครับเล่นได้ประมาณ2 วันอะจริงๆจัง
เอาดีสนุกไหม
ใช่ก็สนุกครับผมเล่นกับพี่
เอาดี รู้ไหมเนี่ยเองเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งเลยนะเนี่ย
ครับผม อ่ะใช่เหรอครับ
เองมาเล่นเซิร์ฟนี้เองตามใครมา
ตามพี่ครับ
เอาดีพี่เองเขาชวนเองมาเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่ามาเล่นได้กันครับเป็นพี่ที่โรงเรียนครับ
เขาได้บอกไหมว่าสนุกอะไรเงี้ย
ก็บอกเขาบอกมาเล่นด้วยกันนะเล่นกับเพื่อนๆสนุกสนุกเล่นกัน3 คนเองครับ
เอาดี
ใช่ครับ
รู้ไหมว่าเองเป็นผู้โชคดีคนแรกเลยนะที่แบบจะได้ของที่แบบที่ยังไม่มีใครมีในเซิร์ฟอะ
เฮ้ยจริงเหรอ อันนี้ใครเหรออันนี้เดฟเหรอ
เองดีใจไหมเนี่ย ไม่ใช่เดฟคนปกตินั่นแหละ
โห ใช่เหรอครับโหยศขึ้นละ ดีใจครับผม
เอาเป็นไงอยากดีชอบไหมอยากได้ไหม
ขยะครับอยากมีของเล่นเหมือนกัน
เอาแล้วทำไมวันนี้เอาพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
อ๋อก็ไปครับผม ก็ชิวๆครับผมเรียนช่างไงเวลาเรียนมันน้อยอ่ะ
อ๋อ มาเทรด เองเป็นผู้โชคดีคนแรกเลยนี่
เฮ้ย ตัวละครเหรอครับ
ใช่ตัวละครที่ดีที่สุดในเซิร์ฟตอนเนี้ยดีกว่าตัว300อีก เอาเวลาเข้าคลังนะ
โอ้ ครับผม
ดีแล้วเวลาเข้าคลังแล้วเปลี่ยนตัวใช้เลย
ขอบคุณครับ
โอเค
ดีเซใช่ไหมแล้วผมจะมาเกิดตรงนี้ที่เดิมไหมครับเนี่ย
มันก็จะเกิดแถวๆเนี้ยแหละ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับเจอกัน
โอ้โห ครับ
นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นไงครับผมก็ทำการแจกของให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มีการเตรียมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับก็ลงมาแล้วก็เจอเขากำลังวิ่งไปฟาร์มบิ๊กมัมนะก็แจกกันเลยนะครับตัวละครที่ดีที่สุดในเซิร์ฟณขณะนี้นะครับทุกคนก็พูดถึงแล้วนะครับเราผมก็ได้ทำการไปปรับความสามารถมันมาแล้วนะครับเมื่อสักพักนี้เลยก็บอกเลยว่า โกงไม่โกงไม่รู้ดีกว่าตัว300แล้วนะครับตัวนี้ก็ โอเคยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีคนนี้นะครับทุกคนก็ผมอาจจะปล่อย drop แค่ไม่กี่ตัวนะถ้าใครฟาร์มได้แล้วก็มาขยันแข่งกันฟาร์มเอานะก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะปิด drop แล้วนะครับตัวคาตาคุริเนี่ยโอเคเราไปดูก่อนว่าบอสบิ๊กมัมเกิดหรือเปล่านะผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันเกิดหรือเปล่า เขาบอกจะมาฟาร์มบอสบิ๊กมัมผมก็อยากรู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า เกิดไหมเอ่ยบิ๊กมัมจ๋าเอาเรา map โหลดก่อน อ๋อบิ๊กมัมยังไม่เกิดเลยนะเหมือนมีคนฟาร์มไปนะครับก็ วิ่งมาก็ อาจจะไม่เจอบอสนะหนุ่มแต่ก็ได้ของดีไปแล้วนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองส่องกล้องไปดูว่าอยากรู้ว่าเขาอยู่แถวนั้นหรือเปล่า เกิดไหนก็ไม่รู้โอ้ย F7 ดูดิ น่าจะไม่ได้เกิดแถวนี้นี่ ผมน่าจะแบบเขาน่าจะไปเกิดแถวไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้แล้วเขาวิ่งสกไกลเลยไม่เป็นไรก็นั่นนะครับทุกคนความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนั่นเองนะครับทุกคนก็ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับใครที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ on อยู่แบบ จริงๆผม <laughs> เอางี้นะเดี๋ยวขอแถมเลยนิดนึงก่อนจะไปนะบอกจะไปหลายรอบแล้วก็เห็นทุกคนบอกว่าชอบบอกว่า แจกแต่สายดึกนะครับไม่แจกสายช่วงเช้าบ้างเลยเพราะว่าผมต้องไปเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็คือผมเวลาว่างเราอะไม่ตรงกันจริงๆนะเพราะว่าผมก็ว่างช่วงนี้แหละก็เลยมาทำคลิปช่วงนี้แล้วก็แจกช่วงนี้นั่นเองนะครับก็ โอเคไปแล้วเนี่ยไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย